สวัสดีเจ้ากู้คน ปะกั๋นแหมแล้วเน้อ วันนี้น้องจะพาไปเข้าเวรนะเจ้า วันนี้เราจะมาเข้าเวรกั๋นตี้บ้านป่องนัก พลับพลาที่ประทับแรมโรงทหารนครลำปาง สองสี่หกเก้า วันนี้น้องลุกเจ๊าขนาดเลย มาถึงเฮาก็ไปปะกับปี้ๆนะเจ้า เพราะวันนี้เฮามีนัดตี้จะมาถ่ายรูปคู่กับบ้านป่องนักของเฮานะคะ บ้านป่องนักอยู่ตี้มณฑลทหารบกตี้ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ลำปางนะเจ้า ตี้แห่งนี้คือมรดกแห่งความภาคภูมิของหมู่เฮาจาวลำปางมานับร้อยปี๋แล้วนะเจ้าปี้ๆ เกยเป๋นตี้ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้านะเจ้า ระหว่างตี้เฮาถ่ายรูปอยู่ก็มีแขกเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านป่องนักของเฮา น้องก็เลยต้องยั้งถ่ายรูปก่อนแล้วก็ฟั่งไปหาแขกนะเจ้า วันนี้น้องมาเข้าเวรกับปี้นานะเจ้า ปี้นาจะเป๋นคนตี้ฮู้เรื่องกู้อย่างของบ้านป่องนักของเฮาแบบละเอียดมากนะเจ้า เรียกได้ว่าเป๋นมัคคุเทศก์มือฉมังของตี้นี่เลยนะเจ้า
ยกทัพเข้าตีเมืองแพร่ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ปราบกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ หลังจากปราบเมืองแพร่เสร็จท่านยกทัพมาที่นี่ เข้าพบกับเจ้าผู้ครองนครลำปางขณะนั้น ชื่อว่าเจ้าบุญยวาทวงศ์วานิช
ขออนุญาตตัดจบก่อนนะเจ้า เป๋นจะใดพ่องเจ้า ก๋านบรรยายม่วนก่อ หากปี้ๆคนใดนะเจ้า อยากฟังแบบฉบับเต็มนะเจ้า สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านป่องนักของเฮาได้กู้วันเลยนะเจ้า บ่เว้นวันหยุดราชการเลย ตั้งแต่เวลา แปดโมงเจ๊าถึง สี่โมงแลงนะเจ้า และนี่ก็เป๋นตั๋วอย่างฮูปตี้น้องได้ในวันนี้นะเจ้า เป๋นจะใดพ่องเจ้า งามก่อ หากแม่ๆปี้ๆคนใดอยากได้ฮูปงามๆจะอี้นะเจ้า ปะกั๋นได้ค่ะตี้บ้านป่องนัก แล้วปะกั๋นนะเจ้า